สวัสดีค่ะ I am ไหวค่ะ
สวัสดีค่ะ I am เนม ค่ะ
ค่ะพวกเราสองคนจาก Great Wall Motor PIJITPHET ขอนแก่นค่ะ และวันนี้นะคะที่ทุกท่านเห็นด้านหลังของเราค่ะ คือน้อง ORA Good Cat ห้าร้อย Ultra สี Sun Black ค่ะ
ค่ะ
แปลกใจไหมทำไมน้องขึ้นสไลด์ไปแบบนี้
อืม
เราจะพาน้องไปส่งที่ไหนนะวันนี้
วันนี้เราจะไปส่งที่โรงแรมบ้านนอนม่วนอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ เป็นโรงแรมของลูกค้าเองเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับความพิเศษวันนี้ค่ะ ด้วยความที่ลูกค้าเป็นเจ้าของโรงแรมค่ะ และเราได้มีการสอบถามลูกค้าก่อนที่จะมีการจองน้อง ORA คันนี้ว่าจะนำรถไปใช้ส่วนตัวหรือเปล่าแต่ลูกค้า
อ่าใช้งานแบบไหนบ้าง
อ๋อแต่น่าสนใจตรงที่ลูกค้าบอกว่าจะนำรถไป
ไปแบบว่ารับส่งลูกค้ามาแบบนอนพักที่โรงแรมโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยค่ะ ใช้ไฟฟ้าวิ่งแบบล้วนๆเพียวๆเลยค่ะพี่ไหว
ใช่แล้วค่ะ ทีนี้เราก็เลยจะไปเจาะลึกสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกของลูกค้าว่า เอ๊ะทำไมลูกค้าถึงมั่นใจที่จะซื้อน้อง ORA ของเรานะคะ และมองเห็นเห็นถึงความคุ้มค่ายังไงนะคะ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นกันค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงบ้านนอนม่วนอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้เดี๋ยวเราเข้าไปพบกับลูกค้า
คุณสมชัยรุจิรวงศ์วัฒนาค่ะ เจ้าของโรงแรมบ้านนอนม่วนแห่งนี้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านในเลยค่ะ คุณชัยสวัสดีค่ะ
มาสามคนค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ และนี่คือลูกค้าค่ะ คุณชัยนะคะ เป็นเจ้าของบ้านนอนม่วนค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าของน้อง ORA Good Cat ห้าร้อย Ultra คันนี้เช่นเดียวกันค่ะ
อันนี้คันแรกในขอนแก่นหรือเปล่าเนี่ยรุ่น Sun Black เนาะ Sun Black น่าจะใช่
อ่า Sun Black ใช่ค่ะ Sun Black เป็นคันแรกของจังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็เป็นคันแรกของของอำเภอชุมแพด้วย
ใช่ ที่เป็นรุ่นห้าร้อยค่ะ
เยี่ยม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 รุ่นห้าร้อยนี่ตอนนี้เขากำลังช่างมาทำตัว
ค่ะ
wall charge อยู่นี่ฮะ ช่างของญี่ปุ่น
อืม ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่ลูกค้าซื้อรถ ORA กับเรานะคะ แล้วด้วยสิทธิ Ultra Deal ที่คุณใช้ได้เนี่ย จะได้รับตัว wall charge ฟรี พร้อมติดตั้งจากช่างเทคนิคมืออาชีพของทาง Great Wall เองด้วยค่ะ ค่ะก็สำหรับการศึกษาข้อมูลของคุณชัยค่ะ ศึกษาข้อมูลนานแค่ไหนทำไมถึงตัดสินใจจองน้อง ORA Good Cat คันนี้ค่ะ
ใช่ เพราะว่าแบบน้องเนมนี่เห็นคุณชัยมาตั้งแต่โชว์รูมยังสร้างไม่เสร็จเลยค่ะ แบบพี่จะได้รถตอนไหน แบบรถมาหรือยังอย่างเงี้ยค่ะ แบบเฝ้ารอมาตลอดเลย
จริงๆแล้วนะครับผมผมศึกษาข้อมูล Good Cat เนี่ยตั้งแต่เขาเปิดตัวที่จีนแล้วครับ
อืม
แล้วก็มีเพื่อนเขาใช้ที่จีนด้วยก็ศึกษามา
อ๋อ
น่าจะตั้งแต่ออร่าเปิดตัวเลยละครับ
อื
แล้วก็
ม
ศึกษาข้อดีข้อเสียว่ารถรุ่นนี้เป็นยังไงผมถึงเลือกเป็นรุ่น ห้าร้อย Ultra Duke
อืมค่ะแล้วแบบเนี้ยเราอยู่อำเภอชุมแพอย่างนี้คุณชัยมีความกังวลเรื่องของจุดชาร์จที่เป็น ดี ซีชาร์จเป็นกระแสตรงไหมคะหรือว่าคิดว่าการมี
สี่
wall charge ติดที่บ้านเนี่ยเพียงพอแล้ว
เอ่อเรื่อง ดี ซี เนี่ยผมไม่กังวลเลยเพราะว่าด้วยสเปคของรถนะครับเอ่อหนึ่งการชาร์จวิ่งได้ห้าร้อยกิโล
อืม
มันเป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานเป็น daily car เลยครับเพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราน่าจะเพียงพอต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
อืมใช่ค่ะเพราะว่าน้องคันนี้ค่ะชาร์จหนึ่งครั้งได้ถึงห้าร้อยกิโลเมตรถ้าเทียบกับรถน้ำมันเนี่ยเท่ากับว่าเราต้องเติมน้ำมันถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทในการที่จะวิ่งได้ระยะทางเท่านี้เลยค่ะแล้วแบบนี้คุณชัยมองเห็นว่าในอนาคตตัวรถไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยจะมีความ
ใช่
popular มากขึ้นแค่ไหนไหมคะหรือว่ามีการรองรับอะไรมากขึ้นมีจุดชาร์จมากขึ้นหรือว่ามีการสนับสนุนมากขึ้นจากทางรัฐบาลไหมคะ
โอ้อันนี้แน่นอนเลยครับเพราะว่าต่อไปหลายๆประเทศนะครับจะไม่มีรถยนต์สันดาปแล้วครับเขาจะค่อยๆลดปริมาณลงแล้วก็การที่เราใช้รถไฟฟ้าส่วนหนึ่งเราก็ช่วยกันทำให้โลกเนี่ยหายร้อนขึ้นแล้วก็สถานีมันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับผมเชื่อมั่นเป็นอย่างนั้นแล้วก็หนึ่งในสถานี
อืม
ดี ซี Charge ก็คือที่นี่ครับบ้านดอนม่วนเริ่มออกแบบ
อ่าไม่ธรรมดานะคะ
สถานี ดี ซี Charge แห่งเดียวในชุมแพครับผมซึ่งผมผมกำลังศึกษาดูว่าจะใช้ของบริษัทไหนเพราะว่า ดี ซี Charge ตัวเนี้ย
อืม
มันจะรองรับรถได้ทุกอย่างแม้กระทั่ง Porsche Taycan ก็รองรับได้
โอ้โห แบบนี้นะคะเป็นการโปรโมทเลยว่าชาวชุมแพ
ชุมแพ
หรือจังหวัดใกล้เคียงอย่างเมืองเลยเพชรบูรณ์ถ้าซื้อรถไฟฟ้าไปแล้วเนี่ยไม่ไม่ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ
ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
มาชุมแพมาชาร์จที่บ้านนอนม่วนได้เลย
ตอนนี้
ได้เลยมานั่ง
ครับแล้วตอนนี้วันนี้ทาง Great Wall นะครับส่งช่างมาติด wall charge ให้
อืม
ก็ตอนนี้ก็ใครที่เข้ามาที่ใช้ Good Cat แล้ววิ่งผ่านที่นี่นะครับชาร์จฟรีครับช่วงนี้
ชาร์จฟรีนะคะ
ชาร์จฟรีครับ
โอ้โ
ย้ำว่าชาร์จฟรี
ชาร์จฟรี
ห ได้ค่ะแบบนี้ก็เป็นคำตอบในใจหลายๆท่านเหมือนกันใช่ไหมคะที่กำลังลังเลค่ะในที่จะสั่งจองน้อง ORA Good Cat ไม่ว่าจะเป็นรุ่น
Good Cat
สี่ร้อย Tech สี่ร้อย
สี่ร้อย Tech
Pro หรือ ห้าร้อย Ultra ค่ะงั้นเดี๋ยวไว้รอชมการรีวิวสาธิตการใช้งานรถรุ่น
ห้าร้อยอันต้า โฟน
ห้าร้อย Ultra อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในตัวรถของ Ora Good Cat รุ่น ห้าร้อย Ultra เรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหมคะว่าภายในเนี่ยเขาไม่แตกต่างจากรุ่น สี่ร้อย Pro เลยแต่ว่าในรุ่น ห้าร้อย Ultra นะคะจะมีฟังก์ชันหลายๆฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ ฟังก์ชันแรกที่เพิ่มขึ้นมาและก็เป็นความพิเศษของรุ่น ORA ห้าร้อย นะคะก็คือการตั้งค่าที่นั่งค่ะลูกค้าสามารถปรับ ตำแหน่งที่นั่งได้จากหน้าจอตรงนี้เลยนะคะและอีกทั้งยังสามารถตั้งค่าให้เขาจำที่นั่งของเราได้ด้วยจำที่นั่งของเรานั้นหมายความว่ายังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ให้ลำดับแรกนะคะ เราไปที่การตั้งค่าการควบคุมตัวรถค่ะ แล้วก็เลือกเป็นฟังก์ชันรองก็คือการควบคุมตัวรถอีกครั้งหนึ่ง มันจะมีคำว่าหน่วยความจำที่นั่งภายใต้การเข้าสู่ระบบที่ไม่ใช่ส่วนบุคคลค่ะ นั่นก็คือเราเวลาเราตั้งสมมติตรงนี้ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่อ่าหวายจะชอบขับรถยาวๆนิดนึงเนาะพอเหมาะสำหรับหวายแล้วหวายก็กดแช่ไว้ตรงคำว่าตำแหน่งหน่วยความจำที่หนึ่ง หนึ่งครั้งเพื่อเป็นการบันทึกค่ะ เมื่อเราดับรถนะคะ ที่นั่งของเราจะถอยออกไปเพื่อให้เราเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นตอนที่เราลงรถค่ะ และเมื่อเรากลับขึ้นมานั่งบนรถค่ะ รถคันนี้ก็จะกลับมายังตำแหน่งเดิมของเราที่เราเคยตั้งค่าไว้เป็นความแบบเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่มากขึ้นนะคะ และรถคันนี้ค่ะยังมีเบาะนวดไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ โดยที่ยังอยู่ที่การควบคุมรถเหมือนเดิม แต่ตั้งค่าย่อยเราจะไปคำว่าตั้งค่าที่นั่งนะคะ แล้วจะมีคำว่าการนวดสำหรับที่นั่งคนขับค่ะ เพียงแค่เราเปิด น้องนวดสบายจริงๆนะคะ เวลาเราขับรถทางไกลเนาะ เราจะชอบเมื่อยช่วงเอวกัน โอ้ น้องนวดนะ เดี๋ยวไว้ลองดูแรง เออ อันนี้คือใช้ได้จริงนะ คือสบายนะ ขับรถทางไกลก็คือเลิศมากค่ะตรงนี้ ซึ่งในฟังก์ชันนี้ค่ะ จะมีเฉพาะฝั่งที่นั่งคนขับเท่านั้น เพื่อเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่มากขึ้นค่ะ และยังมีฟังก์ชันที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือระบบช่วยจอดอัตโนมัติ นี่เลยค่ะ สามารถเข้าได้ง่ายๆจากการกดปุ่มเรียกดูกล้องฝั่งซ้ายมือของพวงมาลัยนะคะ แล้วก็มาเลือกที่หน้าจออีกครั้งหนึ่ง ไว้เดี๋ยวไหวจะทำรีวิววิดีโอการเข้าถอยจอดอย่างละเอียดของ Ora Good Cat อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียบร้อย นี่เป็นฟังก์ชันเบื้องต้นที่เพิ่มขึ้นมาในรถรุ่นนี้เนาะ สำหรับลูกค้าที่กำลังจะตัดสินใจจอง Ora Good Cat ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น สี่ร้อย Tech สี่ร้อย Pro หรือ ห้าร้อย Ultra ค่ะ ลูกค้าจะได้รับสิทธิ Premier Deal ค่ะ ซึ่ง Premier Deal นี้ลูกค้าจะได้รับ wall charge พร้อมติดตั้งฟรีที่บ้านนะคะ แล้วก็ยังได้รับการรับประกันตัวรถฟรี ห้า ปี พร้อมทั้งบำรุงรักษาหรือ Maintenance ฟรี ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรค่ะ เท่านี้คุ้มมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อ save ในการประหยัดของตัวเองเนี่ยน้องหวายแนะนำค่ะ รีบจองค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้น้องเนมก็อยากให้คุณชัยแบบฝากอะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเจ้า ORA Good Cat หน่อยค่ะ
สำหรับท่านผู้ใช้รถนะครับที่กำลังตัดสินใจจะใช้รถไฟฟ้าสั้นๆครับ Ora Good Cat เป็นหนึ่งทางเลือกที่ไม่ต้องลังเลตัดสินใจได้เลยครับเพราะว่าผมศึกษาเรื่องนี้มานานพอสมควรครับสำหรับ PIJITPHET นะครับเบื้องต้นผมได้มีโอกาสเข้าไปพบกับคุณต้อยซึ่งเป็นผู้บริหาร PIJITPHET แล้วก็ได้รับการบริการอย่างดีต้องยอมรับเลยนะครับว่าประทับใจกับการบริการของ PIJITPHET มากๆ I-AM ทุกท่าน การบริการตั้งแต่ผู้บริหารจนถึงแม่บ้านเลยพี่มาลีพี่ยาย่าอย่างเงี้ยดูแลลูกค้าเราเข้าไปแล้วเราสบายใจกับการที่เราไปการที่เราจะซื้อรถคันหนึ่งนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือบริการหลังการขายอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เป็นหัวใจของการซื้อรถเลยไม่ผิดหวังครับ
อืม ได้ค่ะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะในการที่จะจองรถไม่ว่าจะเป็น Ora Good Cat ค่ะ Haval Jolion ค่ะและ Haval เอช ซิก นะคะเรียนเชิญค่ะที่โชว์รูมของเราค่ะ Great Wall Motor PIJITPHET ขอนแก่นค่ะหรือว่าจะติดต่อผ่าน I am ไหวค่ะและ I am
I am Name ค่ะ เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า หก แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง สอง หรือว่า Line เบอร์นี้เช่นกันค่ะ
ค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสองคนค่ะขอขอบพระคุณคุณสมชายมากๆนะคะที่
ไว้วางใจให้น้องเนมดูแลแล้วก็ PIJITPHET ขอนแก่นเราได้ดูแลค่ะ
สำหรับวันนี้อะไรนะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
อ๋อค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องหมายต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโน่ยังติดค้างทุกคนไว้อยู่สำหรับการรีวิวแนะนำตัวรถในรุ่น สี่ร้อย Tech ค่ะสวัสดีค่ะ